สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้ก็ผมจะมาแนะนำนะครับที่เราควรจะส่งสินค้าไปสต็อกที่คลัง Amazon เนี่ย เมื่อไหร่เราจะส่งสินค้านะครับ ไปทำ เอฟ บี เอ เมื่อไหร่นั่นเอง วันนี้ผมมีคำแนะนำคำแนะนำนี้ก็เป็นคำแนะนำที่ผมใช้ในการทำเองทุกวันแล้วก็ทุกครั้งที่ผมจะตัดสินใจ ส่งสินค้าไปสต็อกที่คลัง Amazon เนี่ยผมวิเคราะห์อะไรบ้างก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องบอกเพื่อนๆทุกคนก่อนว่าการที่เราจะเอาสินค้าของเรานะครับไปฝากที่ โกดัง Amazon เนี่ยเราจำเป็นอย่างมากเลยนะครับที่เราจะต้อง วิเคราะห์สินค้าก่อนนะครับว่า สินค้าของเราเนี่ยขายดีแล้วหรือยังเหมาะกับการที่จะเอาไปฝากโกดัง Amazon แล้วหรือยังเพราะว่าการที่เราจะเอาสินค้าไปฝากโกดัง Amazon นะครับหรือเราเรียกกันว่า Fulfill by Amazon มันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือค่าโกดัง ค่าโกดังนี่ก็ทาง Amazon จะคิดจากน้ำหนักของสินค้าและ Dimension ก็คือกว้างคูณสูงคูณยาวของตัวสินค้านั่นเอง ก็ยังมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีก เช่น ค่าใช้จ่ายนะครับจากการ หยิบสินค้า Amazon เนี่ยอาจจะมีจ้างพนักงานนะครับไปหยิบสินค้าลงกล่องแล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายเรื่องของ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการขายได้ การขายสินค้าบน Amazon เนี่ยมันไม่ได้มีการขายที่รวดเร็ว ทุกสินค้าที่เราวางขายบน Amazon ใช้เวลาอาจจะใช้เวลา หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือนนะครับกว่า จะขายสินค้าตัวนั้นออก วันนี้ผมแนะนำ วิธีการขายที่ดีที่สุดสำหรับ seller Amazon นะครับหรือมือใหม่อยากจะเริ่มต้นขายบน Amazon เนี่ย แล้วอยากจะทำ เอฟ บี เอ หรือก็คือการเอาสินค้าไปฝากที่คลัง Amazon แน่นอนการเอาสินค้าไปฝากบนคลัง Amazon เนี่ยเรามีความสะดวกสบาย นะเรื่องของการที่เราไม่ต้องไปแพ็คของไปส่งของที่ไปรษณีย์หน้าที่ทั้งหมดจะเป็นหน้าที่ของพนักงานของ Amazon เป็นคนจัดการส่งสินค้าแทนเราเนาะเราเรียกกันว่า เอฟ บี เอ แต่ว่าการขายบน Amazon เนี่ยนะครับคุณจะส่ง เอฟ บี เอ ได้เนี่ยจริงๆแล้ว Amazon ไม่ได้ไม่ได้บังคับอะไรนะครับว่า คุณจะต้อง ส่ง เอฟ บี เอ เมื่อไหร่หรือว่าคุณเนี่ยจะต้องขายได้เท่าไหร่ก่อนแล้วค่อยส่ง เอฟ บี เอ ไม่จำกัดนะครับว่าคุณจะส่งสินค้าไปฝากคลัง Amazon เนี่ยกี่ชิ้นคุณจะส่งหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นก็ได้ นะหรือจะส่งเป็นร้อยชิ้นก็ได้ นะแต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่านะครับส่งไปแล้วเนี่ยขายได้หรือเปล่า ถ้าเราส่งสินค้าไปแบบขาดการวิเคราะห์ เราส่งไปแบบมั่วๆเนี่ยแน่นอนเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องที่ผมพูดมาเมื่อกี้แน่นอน อ่าถ้าเราส่งไปแล้วเราขายไม่ได้ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น นั่นคือส่งผลเสียกับธุรกิจเรา นะเราแบกภาระต้นทุนค่าคอร์ส นะแต่ว่าเราไม่มียอดขาย เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ดีของผมเลยก็คือ ก่อนที่คุณจะทำ เอฟ บี เอ หรือเอาสินค้าไปฝากที่โกดัง Amazon เนี่ย คุณควรจะลงขายสินค้าแบบปกติก่อน นั่นหมายความว่าให้คุณขายแบบ Fulfill by Merchant ก่อนนะครับ Fulfill by Merchant ก็คือเราเป็นคนจัดส่งสินค้าเองก่อนนะก็คือเราถ่ายรูปเขียน keyword เขียนรายละเอียดสินค้า ให้ครบแล้วก็ลงขายสินค้าปกติ เมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเราเนี่ย เราก็ทำการแพ็คของนะครับ แล้วก็เดินทางไปที่ไปรษณีย์ไทยเองนะครับ เพื่อส่งสินค้าไปบ้านลูกค้าก่อน เพราะว่าการที่เราลงขายแบบนี้ เราเป็นการ test ตลาดลองตลาดก่อนนะครับ ว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นที่ต้องการของลูกค้าไหม เวลาที่เรา test เราอาจจะลองใช้ฟังก์ชันเสริม เช่น การยิงโฆษณาของ Amazon นะหรือการทำ sale price นะเพื่อช่วยให้สินค้ามันขายได้ แล้วเวลาที่เราขายเองแบบนี้นะครับ เราส่งเองแบบนี้ขายได้สมมุติว่าเดือนหนึ่งขายได้สองชิ้นนะครับ ก็อย่าเพิ่งส่ง เอฟ บี เอ ให้เรารอเรารอประเมินผลในเดือนถัดไปก่อนนะถ้าเดือนถัดไปมันมีอัตราการซื้อเพิ่มมากขึ้น จากสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้านะเดือนที่สามนะครับ ให้คุณทำการทำสินค้าตัวนี้นะ ส่งไปที่คลังอเมริกานะส่งไปทำระบบ เอฟ บี เอ ได้เลย แล้วคุณก็จะขายสินค้าได้อย่างดีแน่นอนนะเพราะสินค้าที่เราได้ลองตลาด หรือที่เราได้ test ตลาดแล้วเนี่ย มันมีอัตราการซื้อแล้วก็เป็นความต้องการของลูกค้า การที่เราส่งไป เอฟ บี เอ เนี่ย นั่นหมายความว่าเราต้องการเพิ่มยอดขายให้มากขึ้นนั่นเอง ลูกค้าของเรานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนอเมริกานะครับ คนอเมริกาเนี่ยซื้อของใน Amazon ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นการซื้อของที่สินค้าอยู่ในโกดังอเมริกา หรืออยู่ในประเทศอเมริกา เพราะว่าเขาจะได้รับสินค้าภายใน สอง วันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอสรุปให้ทุกคนฟังว่าทุกคนไม่ควรรีบทำ เอฟ บี เอ เช่นวันนี้เจอแก้วน้ำใบนี้นะครับ เจอแก้วน้ำใบนี้ อยากจะลงขายสินค้าแก้วใบนี้แล้วก็ส่งไป เอฟ บี เอ ภายในวันนี้เลย ไม่ควรทำเด็ดขาดนะครับ เราควรจะเอาแก้วใบนี้มาลงขายเพื่อเทสตลาดก่อน ลองตลาดก่อนนะครับ ขายดีเมื่อไหร่เราค่อยส่งสินค้าตัวนี้ไปฝากคลัง Amazon หรือการทำ เอฟ บี เอ Fulfill by Amazon นั่นเองเนาะก็เป็นการเพิ่มยอดขายให้เรานั่นเองนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องทำงานหนักมากขึ้นเนาะก็คือเวลาที่เราขายได้เนี่ยทางสตาฟ Amazon หรือทีมงาน Amazon ก็จะเป็นคนจัดการส่งสินค้าแทนเรานั่นเอง เราไม่จำเป็นต้องรีบการทำธุรกิจ Amazon ค่อยๆไปนะครับ แล้วเราจะโตแบบยั่งยืน ใครที่หวังว่าจะรวยบน Amazon ภายในอาทิตย์ สอง อาทิตย์ เดือน สอง เดือน ให้เลิกดูคลิปนี้ไปได้เลย มันไม่มีทางทำได้ นะครับ การทำธุรกิจ Amazon ต้องใช้เวลาเหมือนหลายๆคนนะครับที่ให้ผมเป็นที่ปรึกษานะครับทำไมผมแนะนำว่าให้ทำ eBay ก่อน เพราะว่าการขายบน eBay เนี่ยค่อนข้างง่ายกว่า แต่การทำ Amazon เป็นการทำธุรกิจระยะยาว เมื่อไหร่ที่เราโตสินค้าเราขายดีติดตลาด นั่นหมายความว่าเราอยู่บนตลาด Amazon ได้ในระยะยาวเลย วันนี้ฝากไว้นะครับว่าการทำ เอฟ บี เอ เมื่อไหร่ที่เราควรจะส่งของไปคลัง เอฟ บี เอ เนี่ยให้วิเคราะห์ตลาดวิเคราะห์สินค้าของเราให้ดีก่อนนะครับ แล้วเราก็จะได้ไม่พลาด พอเราไม่พลาดนั่นก็หมายความว่าธุรกิจของเราเดินได้อย่างสวยงามแน่นอน แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราใจร้อนเรารีบร้อนนะครับ รีบส่ง เอฟ บี เอ แล้วสินค้ามันขายไม่ออก มันก็เกิดอาการเฟลได้นะทำให้เราผิดหวังแล้วก็อาจจะเลิกทำ Amazon ในวันข้างหน้าได้เหมือนกัน อย่าลืมนะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีความรู้และมีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามที่ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป อี พี หน้านะครับ ผมจะมาสอนเรื่อง Amazon ต่อนะครับว่าหลังจากที่เราส่ง Amazon เอฟ บี เอ แล้วเนี่ย เราควรส่งกี่ชิ้นดี ฝากไว้นะครับ ให้ติดตาม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลย สวัสดีครับ